สวัสดีครับ แฟนๆ กีฬาหมัดมวยทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องของมวยไทยตัวยงกันนะครับ คลิปนี้เราจะมาวิเคราะห์ถึงคู่มวยในฝันนะครับ ระหว่างรถถังจิตรเมืองนนท์กับทาเครุ เซกาวะนะครับ รายการ ONE Championship บุกกรุงโตเกียวกันแล้วนะครับ ต้อนรับศักราชใหม่ปี 2567 นะครับ เปิดศึกไฟท์คู่หยุดโลก พบกับนักชกทั้งสองคนนะครับ ที่เรียกได้ว่าเก่งกาจที่สุด ณ เวลานี้นะครับ เมื่อเทียบกันแบบปอนด์ต่อปอนด์ บิ๊กบอสชาตรี ศิษย์ยอดธงนะครับ ประกาศข่าวใหญ่ให้แฟนๆ กีฬาหมัดมวยทั่วโลกได้เฮกันอีกครั้งนะครับ สำหรับ ONE Championship เตรียมยกทัพกลับไปจากการแข่งขันที่ประเทศญี่ปุ่นอย่างยิ่งใหญ่ ต้อนรับศักราชใหม่ปี 2567 กันนะครับ โดยมีไฟท์คู่หยุดโลกที่เชื่อเหลือเกินว่าแฟนๆ กีฬาหมัดมวยทุกคน ต่างก็ตั้งตารอสองคนนี้มานานกันแล้วนะครับ ระหว่างซุปเปอร์สตาร์ชาวไทย รถถังจิตรเมืองนนท์กับซุปเปอร์สตาร์แดนซามูไร ทาเครุ เซกาวะนะครับ ซึ่งทั้งคู่จะชกกันในกติกาคิกบ็อกซิ่งนะครับ รุ่นฟลายเวท เป็นแบบซูเปอร์ไฟท์นะครับ 5 ยก ยกละ 3 นาที ในศึก ONE 165 นะครับ ที่อาริอาเกะอารีนากรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นนะครับ มาดูสภาพร่างกายก่อนนะครับ ของทั้งสองคน ส่วนสูงและน้ำหนักเท่าๆ กันเลยนะครับ ไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบเลยนะครับ สองคนนี้ ส่วนอายุของทั้งสองคน รถถังอายุ 26 ปีนะครับ ส่วนทาเครุ เซกาวะนะครับ อายุ 32 ปีเลยนะครับ อายุทั้งสองคนนี้ห่างกันประมาณ 6 ปีเลยนะครับ รถถังของเราได้ความสดกว่ากันนะครับ ชั่วโมงนี้ก็คงปฏิเสธไม่ได้ว่ารถถังจิตรเมืองนนท์กลายมาเป็นซุปเปอร์สตาร์มวยไทยระดับโลกไปแล้วนะครับ และก็ได้ชื่อว่าเป็นนักชกที่เก่งกาจที่สุดนะครับ เมื่อเทียบกันแบบปอนด์ต่อปอนด์ในวงการมวยไทย การันตีได้จากความสำเร็จในการป้องกันบัลลังก์ไว้ได้อย่างเหนียวแน่นเลยนะครับ ถึง 5 ครั้งด้วยกัน นับตั้งแต่ที่รถถังจิตรเมืองนนท์ได้ครองแชมป์มาได้นะครับ รถถังจิตรเมืองนนท์เคยผ่านสังเวียนทั้งแบบมวยไทยและคิกบ็อกซิ่งมาแล้วนะครับ รวมทั้งหมด 16 ไฟต์ด้วยกันนะครับ ในรายการ ONE Championship โดยไฟต์ล่าสุดของรถถังจิตรเมืองนนท์ที่เพิ่งปะทะกับยอดฝีมือซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้า แชมป์โลกคิกบ็อกซิ่งรุ่นฟลายเวทนะครับ แต่สู้กันในกติกามวยไทยรุ่นแคปเวทซูเปอร์ไฟท์ ซึ่งทางด้านรถถังจิตรเมืองนนท์นะครับ พ่ายแพ้เป็นครั้งแรกในกติกามวยไทย ในรายการวันเลยนะครับ ส่วนทางด้านซุปเปอร์สตาร์แดนซามูไรนะครับ ทาเครุ เซกาวะ ในวัย 32 ปีนะครับ ตัดสินใจเซ็นสัญญากับวันแชมเปี้ยนชิพอย่างเป็นทางการครับ เมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา โดยหลังจากที่ทาเครุนะครับ ได้ผันตัวเองเป็นนักชกอิสระ โดยทาเครุได้ประกาศชัดเจนว่า เป้าหมายหลักที่ตัวเองนั้นเข้ามาอยู่ในสังกัดวันแชมเปี้ยนชิพนั้น เป็นเพราะต้องการจะวัดฝีมือกับรถถังจิตรเมืองนนท์นะครับ อย่างที่ตัวเองได้ตั้งใจไว้มานานแล้ว ซึ่งทั้งคู่มีการส่งสารท้าทายกันไปมาผ่านโลกโซเชียลกันแล้วนะครับ จนสร้างกระแสฮือฮาในช่วงก่อนหน้านั้นนะครับ ทาเครุ เซกาวะนะครับ ถูกยกย่องให้เป็นหนึ่งในตำนานนักมวยของ K1 นะครับ หลังมีสถิติส่วนตัว ชนะถึง 41 ไฟต์นะครับ จากทั้งหมด 44 ไฟต์ อีกทั้งยังเคยเป็นถึงอดีตเจ้าของแชมป์โลก K1 3 รุ่นด้วยกันนะครับ ได้แก่ รุ่นซูเปอร์แบนตัมเวท รุ่นเฟเธอร์เวท แล้วก็ซูเปอร์เฟเธอร์เวทนะครับ คนแรกในประวัติศาสตร์เลยนะครับคนนี้ ซึ่งไฟต์นี้ของรถถังจิตรเมืองนนท์นะครับ ที่ดวลกับทาเครุ เซกาวะนะครับ อาจจะมีค่าตัวสูงถึง 20 ล้านบาทเลยนะครับ ส.เอ๋ จิตรเมืองนนท์ แห่งค่ายจิตรเมืองนนท์นะครับ ได้โพสต์ข้อความเป็นนัยว่า เดี๋ยวก็รู้ว่าใครเป็นใคร ไฟต์นี้ค่าตัวเลขสวยไม่ธรรมดา สมศักดิ์ศรีคำว่ารถถังจิตรเมืองนนท์ ไฟต์นี้จะถึง 20 ล้านบาทไหม มารอชมกันนะครับ รอติดตามความคืบหน้าอีกทีปีหน้าเลยนะครับ ซึ่งบอกเลยว่ามันแน่ๆ นะครับ ไฟต์นี้ รถถังจิตรเมืองนนท์เจอกับทาเครุ เซกาวะนะครับ สู้กันในกติกาคิกบ็อกซิ่งนะครับ ซึ่งทั้งคู่เป็นมวยเดินบวดอยู่แล้วนะครับ ประเภททรหดอดทน ก็มีทั้งความเร็วแล้วก็พลังหมัดที่หนักเหมือนกันเลยนะครับทั้งคู่ โดนอาวุธคู่ต่อสู้ไม่มียุบง่ายๆ แน่นอนเลยนะครับงานนี้ การเจอกันของทั้งสองคน จึงเป็นมวยถูกคู่อย่างยิ่งนะครับ ถ้าให้เทียบฝีมือแบบปอนด์ต่อปอนด์นะครับ ดูเหมือนว่าทางด้านรถถังจิตรเมืองนนท์นะครับ จะเหนือกว่าอยู่นิดหน่อยเลยนะครับ ทาเครุ เซกาวะก็มีหมัดที่ออกได้เร็วแล้วก็คมอยู่นะครับ มีความใจสู้ ต้องบอกว่ามีเกินร้อยเลยนะครับ ตามแบบฉบับสไตล์การต่อสู้ของชาวญี่ปุ่นเลยนะครับ เป็นนักมวยที่ถอยไม่เป็นอยู่แล้วนะครับ ใส่เกียร์เดินหน้าอย่างเดียว สำหรับรถถังจิตรเมืองนนท์นะครับ นี่ถือว่าเป็นงานหนักไม่ใช่เล่นเลยนะครับ เพราะนอกจากจะชกในกติกาคิกบ็อกซิ่งแล้ว ที่สำคัญไฟต์นี้ต้องบินไปชกที่ประเทศญี่ปุ่นเลยนะครับ แต่เพราะเป็นมวยเปิดเกมเหมือนกันนะครับ ถ้าว่ากันที่พลังหมัดและความถึก ไม่แน่ว่ามวยทรงนี้นะครับ อาจจะเข้าทาง ทางด้านของรถถังจิตรเมืองนนท์ก็เป็นได้นะครับ รถถังจิตรเมืองนนท์บอกพร้อมเสมอไม่ว่าจะกติกามวยไทยหรือว่าคิกบ็อกซิ่งนะครับ ด้วยสไตล์การชกที่ดุดันแล้วก็หมัดหนักทุกลูกนะครับ คิดว่าไฟต์นี้รถถังจิตรเมืองนนท์นะครับ ผ่านได้แน่นอนเลยครับ แต่การที่รถถังจิตรเมืองนนท์นะครับ จะไปชกที่ประเทศญี่ปุ่นกับทาเครุ รถถังจิตรเมืองนนท์นะครับ มีหนทางเดียวที่จะเอาชนะคือ ชนะแบบน็อกเอาท์ให้ได้เลยนะครับไฟต์นี้ แต่ถ้ารูปเกมออกมาเยื้อๆทำอะไรเซกาวะไม่ได้นะครับ ภายใน 5 ยกขึ้นมา อาจจะแพ้คะแนนกลับมาก็ได้นะครับ ดังนั้นรถถังต้องออกอาวุธหนักๆให้เลยนะครับ ซึ่งเชื่อว่าอาวุธทุกลูกของรถถังนั้น หนักแรงทุกลูกอยู่แล้วนะครับ ใส่เต็มแม็กซ์น็อกได้น็อกเลยนะครับ ไฟต์นี้ ให้จบแบบว่าไร้ข้อกังขาจะดีที่สุดนะครับ แฟนๆกีฬามวยคิดเห็นกันอย่างไรนะครับสำหรับไฟต์หยุดโลกคู่นี้ รูปเกมจะออกมาอย่างไรบ้างครับ เชื่อว่ารถถังมาแกร่งกว่าเดิมแน่นอนครับ ไฟต์นี้ก็เชียร์รถถังครับ ไฟต์นี้สู้ๆครับ